คันบ่ออกจากบ้าน บ่ฮู้ด้านแดนไกล คันบ่ไปหาเฮียน แม่นบ่มีความรู้ สวัสดีครับ วันนี้ติวเตอร์ก็มีถ่ายรายการนะครับ กองนัดตั้งแต่เช้า 7 โมงเลยนะครับ เตอร์ก็ต้องตื่นไวๆหน่อยนะครับ นี่ใกล้จะถึงแล้วนะครับ วันนี้สิริพามาถูกนะครับ แหม ถึงแล้วครับ ตอนนี้ก็ถึงที่กองถ่ายแล้วนะครับ อยู่ตรงนี้เอง งั้นเดี๋ยวเตอร์ขอตัวไปแต่งตัวก่อนนะครับ ทำผมแต่งหน้าเสริมหล่อนิดนึงครับ ถ่ายรายการท้าให้อ่านนะคะ มื้อนี้ก็เขินๆแน่ด้วยครับ ผู้สาวมาถ่ายนำ ทีมงานก็จะบีบนะครับ ตอนนี้ช่วงพักเตอร์ก็จะพาทุกคนมาดูบรรยากาศด้านหลังกองถ่ายนะครับ บรรยากาศร่มรื่น มีต้นไม้เยอะมากเลยนะครับ แถมติดคลองด้วย แต่มาคนเดียวก็จะเสียวๆหน่อยนะครับ เสียวตกคลอง พักเสร็จก็ถ่ายงานต่อครับ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศที่อยู่ด้านในนะครับ ตอนนี้ติวเตอร์ก็ถ่ายเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ยังได้ค่าขนมเล็กๆน้อยๆอีกด้วยนะครับ แถมยังได้ผลงานที่ระลึกจากการถ่ายรายการนะครับ นี่นะครับ เตอร์ก็ไประบายสีมาเรียบร้อยแล้ว และนี่ก็คือสีเทียนจากดินที่เตอร์ทำเองนะครับ สีเหลือง สีน้ำตาล สีดำด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากรู้นะครับว่าเตอร์ไปทำอะไรที่ท้าให้อ่าน ก็อย่าลืมไปดูท้าให้อ่านนะครับ ทางช่องไทย PBS หรือทางเพจ Facebook หรือว่าทาง YouTube นะครับ แล้วก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตาม YouTube ติวเตอร์กวินภพและเพจติวเตอร์กวินภพด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย ช่วงนี้อากาศร้อนนะครับ ร้อนมากเลยนะครับ มาซื้อไอติม เตอร์ได้สั่งไปแล้วนะครับ จ่ายตังค์ สตรอเบอรี่ไม่โรยถั่วนะ
สตรอเบอรี่ไม่โรยถั่วนะคะ
ขอบคุณนะคะ ขึ้นรถกันครับ ร้านอารัญจาไอศครีมอยู่ระหว่างทางไปศาลายากับบางบัวทองนะครับ อร่อยด้วย